โคตรอภิมหากาพย์เทลอนาถ
อันนา
เอ้ย นี่บ้านฝาเธอมึงผลิตกระสุนหรือไงวะเนี่ย
เฮ้ยฝันดีครับน้อง
คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าครับว่าพุ่มไม้กินคนนั้นมันมีอยู่จริง
ซูมจุบ easy
แล้ว carry บ้านป้ามึงเช็คพุ่มด้วยหน้ามันเป็นเกมที่สุดยอดทรหดอดสูมากพุ่มไม้นี่มันอันตรายชี้หายเลย
ตายเถอะกูก็บอกแล้วไงว่าให้เปลี่ยนพุ่มไม้เป็นต้นมะม่วงไม่เชื่อกู
ช็อตนี้ผมต้องเกิดผมต้องจัดการให้เอลสู่ตัวลายนี่ให้ได้ยิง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 
เฮ้อ รอเพื่อนกูแป๊บ
และกูขอพรรณนาไว้เลยอย่าให้มันมีใครมาดักเล่นงานกูกลางทางตอนกูกลับก็แล้วกันนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำตายไปแล้วกูละ
จ่ายเถอะ
ฉันละเกลียดเด็กเส้นดีแบบเธอจริง
ตาเอ๋ตัวเอง
กูเกลียดมึงจริงๆคลิกซี่ช็อตนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนผมไล่อะไรแต่ผมก็ไล่ตามเพื่อนไปด้วยเพื่อได้ kill
ปล่อยกูไปได้โปรด อย่าไม่เต้ ด่ามาแล้วด่า
กูก็นึกว่าอยู่ในสวนสัตว์มีทั้งลิงมีทั้งหมีให้ตายเหรอ
มึงสนใจเอาปลาไหลด้วยปะล่ะ
การสู้ชีวิตของเทวอนาถา
อันนา
มันได้จบลงแล้วเพราะนี่มันคือยุคสมัยของเทวน้อยหนา
อันนา
ต้นเกมคุณจะกดผมยังไงคุณก็กดไปแต่อย่าให้ผมลุกได้แล้วกัน
ทำไมเจ้าคืนเหรอ
ลุกได้กูก็วิ่งอ่ะกูไม่อยู่ต่อแล้วอ้าวความแค้นตอนต้นเกมที่มึงดักพุ่มกูยังจำได้ดี
มึงยิงสลาชาวานอนกลายเป็นสุกรที่ใส่ในเบอร์เกอร์เลย
แล้วก็พลิกกลับมาชนะแบบ easy เอาจริงๆมันก็ไม่ได้พลิกอะไรหรอกมีมึงอ่อนอยู่คนเดียวอะเทล
อ้าวเดี๋ยวเกมนี้มีเทลด้วยเหรอ อ้าวกูก็นึกว่ากูโลมีคลีปซะอีก
อ้าวเดี๋ยวนะกูก็นึกว่า ROV เป็นเกมเล่น4คนไม่ใช่เหรอ
ตอกย้ำกูเหลือเกิน